สวัสดีค่ะ มาดูจิ้งหรีดกำลังเริ่มติดปีกกำลังเริ่มกำลังเริ่มส่งเสียงร้อง อ่ะสิ่งที่น้านิดจะ ให้เพื่อนๆ ที่เลี้ยงแมลงแล้วอยู่ในวัยเนี้ยวัยเดียวกันกับน้านิดเนี่ย กำลังเริ่มติดปีกกำลังเริ่มส่งเสียงร้องทยอยติดปีกแล้วก็ตัวกักบางตัวก็กำลังกินกำลังขุนตัวเอง สิ่งที่จะให้ดูคือ ให้สำรวจดูก้นบ่อนะคะ ดูการตาย ว่าตายปกติไหมเช่นตายแห้งตายไม่มีกลิ่นเนี่ยตายเนื่องจากลากกันมากินกัดกันเองกินกันเอง นี่คือตายปกติโดยพฤติกรรมแมลงกินกันเองอยู่แล้วนะคะ จากนั้น ให้ดูในเรื่องของถ้าสมมติตายเปียกตายเปียกที่อันตรายเลย ตายเปียกนี่ตายมีกลิ่นจับดูซากตายกองกันเต็มเนี่ยตายมีกลิ่นตายเปียก ตายเยอะนี่คือ อาการไม่สู้ดีเป็นอันตราย นะคะให้เพื่อนๆระวัง อย่าไปลองไข่ทำพันธุ์เด็ดขาด ส่วนถ้าตายแห้งตายปกติเหมือนที่นิดบอกตายแห้งๆเกิดจากการกัดกันเอง กินกันเอง นะไม่เป็นไรแบบเนี้ยสามารถทำพันธุ์ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเช็คนะ โดยเฉพาะเพื่อนใหม่นะคะให้เช็คการตายให้เช็คเนื่องจากอะไร สมมติว่าเราจะทำพันธุ์ต่อ การตายของแมลงมีส่วนที่จะทำให้เราเลี้ยงแมลงสำเร็จหรือไม่สำเร็จได้ในรุ่นถัดไป นะคะการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ไม่เป็นโรคไปเลี้ยงจะช่วยให้แมลงเราไม่ตายตอนที่เป็นกัก กำลังจะติดปีกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตายจะแทบไม่มีเลย ตายก็ตายจากสาเหตุอื่น นะคะมันก็จะทำให้เราลดความเสี่ยงในเรื่องของการเลี้ยงแมลงตายแมลงป่วย ลงไปได้ นะบ่อนี้ผ่าน นะคะตายก็เกิดจากการที่เกิดอุบัติเหตุ ปะทะกันบ้างกับเพื่อนๆ ตัวอ่อนแอก็แพ้ไป อ่านี่คือตายเกณฑ์ปกติใช้ทำพันธุ์ได้บ่อนี้ใช้ทำพันธุ์ได้ ส่วนในเรื่องการตัดชิด เดี๋ยว จะย้ำให้อีกทีว่าอันนี้ทำการตัดชิดแมลงทำยังไงบ้าง ซึ่งมันไม่ยุ่งยากค่ะเป็นขั้นตอนง่ายๆแต่ว่าต้องใส่ใจในเรื่องของสายพันธุ์ที่จะเอามาตัดชิดกันด้วย โอเคเสียงจะดังบ้างนะคะเนื่องจากอัดไปด้วยคุยไปด้วย อาจจะรบกวนกันได้ยินนะต้องขออภัยไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ